จอร์จ กิมบี้ เด็กชายวัยประถมศึกษาจากโรงเรียนอันเดอร์บาร์ได้ตามหาหมูของเขาที่คาดว่าได้มุดลอดรั้วเข้าไปสวนข้างบ้าน ซึ่งเป็นบ้านร้างเพราะไม่มีใครเคยเห็นเจ้าของบ้าน แม่ของจอร์จเล่าให้เขาฟังว่าเคยเห็นชายชราขาวยาวอยู่ในบ้าน แต่ชายชราได้หายตัวไปอย่างลึกลับ จอร์จรู้สึกเหงา เขาไม่มีของเล่นอื่นใดที่จะเป็นเพื่อนเขาได้ ยกเว้นแต่เจ้าเฟรดดี้หมูของเขา พ่อแม่ของจอร์จเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตัวยง พ่อของเขาคิดว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เป็นภัยต่อสังคมอย่างยิ่ง ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมจะให้วิทยาศาสตร์เข้าถึงครอบครัว จอร์จจึงไม่มีคอมพิวเตอร์ใช้ ไม่มีทีวีดู คุณแม่ของจอร์จปลูกผักทานเอง ส่วนประกอบในการทำอาหารส่วนใหญ่ก็ผลิตขึ้นเอง คุณแม่ของจอร์จยังคงซักผ้าด้วยมือ และยังจุดเทียนในบ้านเพื่อเลี่ยงการใช้ไฟฟ้า แต่ตัวจอร์จเองก็ไม่ได้ชื่นชอบในสิ่งที่พ่อและแม่ชอบ เขายังอยากไปสวนสนุกเล่นเกมคอมพิวเตอร์ จอร์จตัดสินใจที่จะไปตามเจ้าเฟรดดี้ที่บ้านร้าง แม้ว่าแม่จะเคยสั่งห้าม เมื่อเข้าไปถึงบ้านร้างเขาก็ได้พบเจ้าเฟรดดี้อยู่กับแอนนี่เด็กหญิงรุ่นเดียวกับเขา และคุณพ่อของเธอชื่อเอริก ทั้งคู่เป็นมิตรกับจอร์จ เอริกเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ทำให้เราเข้าใจโลกโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับเอกภพ เอริกและแอนนี่ได้ชวนจอร์จเดินดูบ้าน โดยเฉพาะห้องสมุด ซึ่งเต็มไปด้วยตำราวิทยาศาสตร์ และมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับจอร์จคือแท่งโลหะยาว เอริกได้อธิบายว่านั่นคือกล้องโทรทัศน์อายุกว่า 400 ปี เป็นกล้องของชายชื่อกาลิเลโอ จอร์จได้ขอส่องดูเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นดวงดาวเต็มท้องฟ้า แต่ที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เอริกให้จอร์จดูคือคอมพิวเตอร์ที่เขาให้ชื่อว่าคอสมอส คอสมอสเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่ดูวาววับทรงพลัง เป็นคอมพิวเตอร์ที่อาจพบบนยานอวกาศ คอสมอสเป็นคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก มันมีสมองสามารถทักทายโต้ตอบ สามารถคำนวณหลายพันล้านจำนวนได้ในเวลา1ส่วนล้านวินาที มันสามารถคำนวณอายุของดาวเคราะห์ ดาวหาง ดาวฤกษ์ และกาแล็กซี่ และคอสมอสยังสามารถที่จะสร้างประตูเพื่อเดินทางสู่อวกาศ จอร์จรู้สึกทึ่งในความวิเศษของคอสมอส เอริกได้บอกรหัสลับผ่านคอสมอสสู่อวกาศแก่จอร์จและได้ให้เขาปฏิญาณและเป็นสมาชิกสมาคมนักวิทยาศาสตร์และการเก็บเรื่องคอสมอสเป็นความลับ และได้ให้จอร์จป้อนข้อมูลบนแป้นพิมพ์ของคอสมอส ไม่นานประตูสู่อวกาศก็เปิดขึ้นจอร์จรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งที่ได้เห็นดวงดาวต่างๆที่เป็นจริงไม่ใช่ภาพผ่านคอมพิวเตอร์ ที่โรงเรียนในวันรุ่งขึ้นจอร์จคิดถึง เรื่องราวมหัศจรรย์ที่เขาได้พบที่บ้านของเอริกเขาได้สัมผัสอวกาศผ่านคอมพิวเตอร์ที่สามารถสร้างหน้าต่างเพื่อเป็นประตูสู่อวกาศเขาพยายามทบทวนสิ่งที่ได้เห็นด้วยการวาดภาพลงในกระดาษ เมื่อดร.ริปเปอร์ครูประจำวิชาได้เข้าชั้นเรียนและได้ขอให้เด็กๆนำเสนองานที่ได้รับมอบหมายจอร์จไม่มีงานส่งนักเรียนกลุ่มเกเรประจำห้องดีใจที่จะได้เห็นดร.ริปเปอร์เป็นครูซึ่งเป็นครูที่โหดร้ายน่ากลัวลึกลับทำโทษจอร์จเสียทีแต่เมื่อดร.ริปเปอร์ได้เห็นรูปภาพในกระดาษและได้ให้จอร์จอธิบายด้วยความที่จะให้พ้นจากการถูกทำโทษและเอาชนะกลุ่มเด็กเกเรจอร์จได้ลืมสัญญาที่จะเก็บเรื่องของคอสมอสเป็นความลับ จึงได้บอกไปว่ารูปคอมพิวเตอร์ที่วาดในกระดาษเป็นคอมพิวเตอร์ที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกที่สามารถนำไปสู่อวกาศดร.ริปเปอร์ตื่นเต้นมากและได้ขอให้จอร์จพาไปดูแต่จอร์จได้ปฏิเสธซึ่งทำให้ดร.ริปเปอร์ไม่พอใจมาก กลุ่มเด็กเกเรไม่พอใจที่จอร์จไม่ต้องได้รับโทษจากดร.ริปเปอร์หลังโรงเรียนเลิกนักเรียนเกเรเหล่านั้นได้พบจอร์จจึงคิดก่อกวนจอร์จพยายามวิ่งหนีจนเขามาถึงหน้าบ้านเอริกเขากำลังจะจนมุมแอนนี่ในชุด มนุษย์อวกาศต่างดาวได้ออกมาหลอกเด็กเกเรจนต้องวิ่งหนีกระเจิงแอนนี่ได้เล่าให้จอร์จฟังว่าเธอเคยไปอวกาศกับพ่อและแม่ของเธอมาแล้ว แต่จอร์จไม่ค่อยเชื่อเพราะแอนนี่มักชอบพูดอะไรแปลกๆแอนนี่โกรธที่จอร์จคิดว่าเธอพูดโกหก เธอจึงให้จอร์จสวมชุดอวกาศแล้วแอนนี่ก็กดรหัสลับที่แป้นคอสมอสแล้วทุกอย่างก็ดำมืดจากนั้นก็มีลำแสงส่องออกมาจากหน้าจอของคอสมอสสู่กลางห้อง ห้องสั่นเล็กน้อยแล้วลำแสงเริ่มลากเป็นรูปทรงคอสมอสวาดรูปประตูขึ้นมาแล้วมันคือช่องทางนำสู่อวกาศซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่มีดวงดาวมากมายประตูนี้นำไปสู่สถานที่แห่งหนึ่งในระบบสุริยะซึ่งห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก เอนนี่และจอร์จในชุดอวกาศได้ข้ามประตูที่เปิดสู่อวกาศพวกเขาตื่นเต้นและได้ล่องลอยในอวกาศจนได้ปีนขึ้นไปบนดาวหางดวงหนึ่งอย่างสนุกสนาน ขณะที่กลุ่มเด็กเกเรวิ่งหนีมาจากแอนนี่และจอร์จ ดร.ริปเปอร์ซึ่งได้ตามเด็กเกเรมาและเมื่อเขาได้ทราบว่าจอร์จได้เข้าไปในบ้านร้างดร.ริปเปอร์ได้แอบตามเข้าไปในบริเวณบ้านร้างเขาแอบมองลอดช่องเล็กๆของบ้านทันใดนั้นเองอุณหภูมิที่เขายืนและที่ถนนก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็วราวกับว่าอากาศจากขั้วโลกพัดผ่านมาจากใต้ประตูบ้านของเอริกดร.ริปเปอร์อุทานว่าโอ้โหความมหัศจรรย์จากอวกาศที่ฉันปรารถนาจะได้สัมผัสมาแสนนานในที่สุดเอริกฉันก็หาเธอเจอ ในขณะที่เอนนี่กับจอร์จเพลิดเพลินกับการเรียนรู้ดวงดาวต่างๆมากมายในอวกาศ เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคือได้เกิดพายุดาวเคราะห์น้อยขึ้นเสาอากาศเล็กจิ๋วบนหมวกนิรภัยของเอนนี่หักทำให้เธอไม่สามารถติดต่อกับคอสมอสเพื่อเปิดประตูนำทั้งสองกลับสู่โลก ทั้งคู่กำลังตกอยู่ในอันตรายแต่โชคดีที่เอริกได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์และสามารถช่วยเด็กทั้งสองได้ทันเวลา เอริกโกรธจอร์จมากเขาเข้าใจว่าจอร์จชวนเอนนี่ไปอวกาศโดยไม่ขออนุญาตเอริกได้พูดคุยกับพ่อแม่ของจอร์จเพื่อเป็นการลงโทษ เขาไม่ให้จอร์จมาเล่นกับแอนนี่ ที่บ้านของเขา1 เดือนจอร์จจึงได้ใช้เวลาที่ว่างนี้ในการรวบรวมเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์เพื่อกล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งเป็นการประกวดชิงรางวัลคอมพิวเตอร์ซึ่งจอร์จอยากได้มาก ดร.ริปเปอร์อยากให้พวกเด็กเกเรช่วยเขาบางเรื่องจึงได้ชวนเด็กเหล่านั้นมาดูห้องทดลองของตนซึ่งดร.ริปเปอร์ได้พยายามทำการทดลองเรื่องของกลุ่มก๊าซซึ่งเมื่อเกิดปฏิกิริยากับไอน้ำจะก่อให้เกิดการก่อตัวของโมเลกุลซึ่งเป็นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการสร้างชีวิตบนโลก โมเลกุลนี้เรียกว่ากรดอะมิโนดร.ริปเปอร์ต้องการทดลองเพื่อนำสิ่งมีชีวิตไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงอื่น แท้จริงแล้วดร.ริปเปอร์คือผู้เชี่ยวชาญด้านดาวเคราะห์เขาพยายามค้นคว้าหาดาวเคราะห์ ดวงใหม่ ที่อยู่ไม่ใกล้จากดวงอาทิตย์ของมัน ที่ไม่ร้อนเกินไปที่สิ่งมีชีวิตอยู่ได้เขาได้พบแล้วโดยได้ให้ชื่อว่าโลกหมายเลข2และเขาต้องการคอสมอสเพื่อเปิดหน้าต่างสู่อวกาศไปยังโลกหมายเลข2เขาเคยเป็นเพื่อนและร่วมงานกับเอริกและเป็นสมาชิกสมาคมวิทยาศาสตร์แต่ภายหลังความคิดของดร.ริปเปอร์ ในการค้นคว้าเพื่อผลส่วนรวมของมนุษยชาติของเขาได้เปลี่ยนไปแต่เป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสมาคมวิทยาศาสตร์จึงผลักดันให้เขาต้องออกจากกลุ่มไป ถ้าท่านผู้ฟังชอบ กรุณาติดตามตอนที่2ต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ